มีปะ
ไม่มีใครอยู่เลย
อ้าวเหี้ยหายไปไหนวะ
ชวนด้วยชวนด้วย ไอ ดี สุดท้ายเลย
ปักโบ
ไอดี ห้าเออ
ไปนู่นเลยนู่นไงนู่นไง
ไหน
มันมันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึกพี่นั่นน่ะมันวิ่งเข้าไปแล้ว
ตึกไหนเนี่ย
ตรงสัญลักษณ์อะพี่ที่มันไม่เขียนเขียนสัญลักษณ์อะอ่ามีตึกป้ายพี่มันวิ่งเข้าไปแล้วเมื่อกี้ผมเห็นมันกระโดดหยองๆอยู่
ตึกป้ายอะนะ ตึกป้าย เออ ข้างบนระเบียงหรือข้างล่าง
มันขั้นข้างบนพี่มันกระโดดเข้าไปแล้วระวังด้วย
โป โปเนี่ย
โดดมันกระโดด
เออ
โป
เข้าไปในตึกอะ
เอาสีเซมิมาด้วยเหมือนไอ้สัส
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเลยอ่ะโป ไปสามตัวจะรอดไหมคอยดู
ถ้ามันจะ มันนึกว่าผมอยู่บนตึกชัวร์เลย อ่า
อุ้ย ดูดูสามเมตรสามเมตร
สาม
ได้ยินเสียงไหมสามเมตร
โอเคมันดับผมแล้วพี่แล้วมันอยู่ใต้บันไดแล้วตอนนี้
เออ
มันอยู่ใต้บันไดเอ้ยอ้อมอ้อมอ้อมนี่อ้อมนี่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เอาสไนยิงแม่งเลยพี่
เอ๊ะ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 แม่งเข้ามาผมแล้ว
รอรอยืนเฉยไหมเฮียมึงรู้มากไป ส่งแบนดิเฮียใครก็ได้ส่งแบนเลย
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ไอสัตว์ซิกเฮียยิงสามนัดมึงหัวขนาดไหนสามนัดมาบอกกูหน่อย
ปืนปืนอะไรวะพี่มันยิงพี่สามนัดตายอ่ะ
ซิก
ซิกไซก้าเหรอไอ้ซิกซูก้าเหรอเอ้ยเอ้ยโหมันยิงระยะไกลเลยอ่ะดูดิ
ทาวเวอร์ โอ้ยกูงงตั้งแต่มาสลาสามนัดกูก็ล้มแหละไอ้เหี้ย
นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่โปรนะนี่ไม่ใช่โปร
สองนัดด้วยดิพี่
แตกแตกมันแตกแล้วมันแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะระวัง
อุ้ยแม่โอ้โหเฮีย เอ็น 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 อยู่ข้างหลัง โอ้โหโห
อยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยชวนตี้หน่อยชวนตี้หน่อย
ตกใจเลย ไม่ผมแตกแล้วผมแตกแล้วตอนนี้มัน
ตี้ ไม่ไม่ไม่อีก
ตอนนี้ไอ
อีกตัว
เอ็น เอ็น เอ็นดูดของผม
สาม
ไอไอไอ
อยู่
จะบอกว่าไอ้จี
ไอดีหนึ่งไอดีหนึ่งไอไอโอมชวนมาไอดีหนึ่งเร็ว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 ไอดีหนึ่ง
ไอ้จีนั่นอะ
ไม่ผมแตกแล้วพี่ผมแตกแล้วผมโดนไอ้นี่ยิง
เอาพวกเรา พวกเราแต่งหมดเลยเหรอ
น่าน่าจะเป็นโปร
แตกหมดแล้วตอนนี้ไอ เอ็น เอ็น อยู่ตรงที่พี่
จีนั่น
อู้
ตายอ่ะ
ไม่ทันแล้วสองตัวนี่หว่า โอ้
ไอ้เฮียแม่งอยู่ข้างหลังผมผมผมยิงไอ้นั่นแตกแม่งไอ้เฮียนี่มันวิ่งมาซ้อนผมเลยอ่ะ
ป่วยรู้มากเกินเนี้ยไอพวกเหี้ยนี่รู้มากเยอะ กูเพิ่งเกิดมาแท้เองกูรออีกแล้ว
โอ้โหติดลบสามเอง นิดเดียวเองเอง
เร็วเร็วมามา
เดี๋ยวผมลงเอง
มา แล้วโอมแต่งแล้วเหรอ
แตกนานแล้ว
ไอ้ผมว่าไอ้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 คนที่มันไอ้ชื่อกิฟเมื่อกี้แม่งวิ่งแบบโง่ๆมายิงผมเลยอะวิ่งโง่ๆมาให้ผมยิงเลยอะ
ไม่ถ้ามันโปรน่ะแต่ว่าเออมันยิงวัดเรามันสุดมันคงคิดว่ามันสู้เราไม่ได้หรอก
มันมันวิ่งมันวิ่งมาหากำมันวิ่งมากำแพงผมผม กดไอ้ กดดูว่าผมออกไปยิงมันเลยอะ
อืม
เอ เค
อยู่ในเซิร์ฟปะเนี่ย
ผมยิงมันหลายนัดอยู่อะ เอ เค อะ
เซิร์ฟปะเนี่ย ของอย่างเยอะ
ไอ เอ็นเอ็น เอ็น อะโป ผมมันยิงผมไม่กี่นัดผมแตกอะ
กูก็โดนยิงนะชื่อชื่อชื่อฟักโบชวนตี้แล้วใครอีก คิดซี่มาอีกแล้วโต๊ดชวนแล้วไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง
โอ้ยไม่มีปืน เอาไว้เกิดบนตึกอะพี่
เออนี่ไงวิ่งมาละ
ไม่มีปืนเลยแม่งไม่มีปืนดับไปแถวนี้
ไม่ไปฟาร์มอ่ะ
ยังอยู่วะพี่อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเห็นผมแล้วมันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้ว
เนี่ยมันอยู่ อยู่ไหนอยู่ไหน
มันมันอยู่ที่เดิมเลยพี่ขั้นใต้อ่ะไอ้ตรงบันไดอ่ะอยู่ที่เดิมเลยแต่มันอยู่ในหลุมนั่นน่ะออกมาแล้ว ระวังนะพี่
เนี่ยกูร่วง กูร่วงเลย ยังยังไม่ตายสัตว์แต่หมายถึงกูตกเร็วๆดิมาช่วยหน่อยใครสักคน
หาปืนอยู่หาผมหาปืนอยู่ไม่มีปืนเลย
เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย มึงดูมึงดูรู้ไหมแค่ไหนสามตัวนี่หว่า เฮ้ย
ระวังระวังระวังผมอยู่ข้างหลังมันไม่มี ไม่มีปืนอ่ะ
แม่งเล็งตรงนู้นอยู่อยู่ๆพอกูโผล่ปุ๊บแม่งหันมายิงกูเฉยเลยเฮีย มันเมื่อกี้มันเล็งนู่นอยู่ไม่ไม่ได้เล็งกูใช่ปะกูออกไปปุ๊บแม่งหันมันยิงกูเฉยงงแดก
ไอ้เหี้ยผมไม่มีปืน
เลยตัว
เอ้ยมันเอ้ยมันไปหามันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
ถ้าผมมีปืนผม ถ้าผมมีปืนผมเก็บเรียบเลยเนี่ยจริง อยู่ไอ้เหี้ย
เอสวีดีมีนัดหนึ่งเว้ย จะตายเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีจีซีเหลือปะ มีจีซีเหลือปะ
ไม่มีเลย
เฮ
หมด้แล้ว
ย จะเอาไว้ดูเดียวมาเสยมาไม่เยี่ยม
เฮ้ยผม ทนไม่ไหวแล้วอ่ะผมซื้อบัตรทูใช้สนายยิงแม่งเล็งตัวเลย
พูดจริง
ไม่ไหวแล้ว ไม่มีปืนอ่ะไม่มีอะไรเข้าไว้ใช้เลย
อันนี้เป็นความกากส่วนตัวเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอหาเนี่ย ไอหาเนี่ย ไอโก
ก่อน
้